ไปดูกันต่อค่ะ ไปดูกับอีกหนึ่งเรื่องอุทาหรณ์สำหรับคนที่อยากมีบ้านนะคะ เรื่องนี้เนี่ยเขาก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เช่นเดียวกันในโลกออนไลน์ แล้วก็มีการแชร์ต่อวิพากษ์วิจารณ์ว่า เอ๊ะ มันเหมาะสมหรือเปล่า เขาควรที่จะได้รับแบบนี้ไหม แล้วใครที่จะต้องมารับผิดชอบนะคะ ในกรณีที่เขาบอกว่าเขาไปซื้อบ้านใหม่หลักล้านนะคะ อยู่ได้แค่สี่วันค่ะ คุณเอื้อยคุณผู้ชม แต่ว่าเจอปัญหาที่ต้องมาตามมาเนี่ยซ่อมเพียบเลยนะคะ ทั้งบ้านเป็นหลุม บ้านดินทรุด แล้วก็ต้องมีการตามแก้ไขในจุดต่างๆอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะจุดที่เขามีการถ่ายวิดีโอออกมาโพสต์โชว์แชร์นะคะ คุณผู้ชม บางตรงเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อ อันนี้เป็นบ้านที่เขาเพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆราคาหลักล้านบาทเลยนะคะ ไม่ใช่อยู่ดีไปซื้อบ้านที่ ที่ไหนก็ไม่รู้ มีเจ้าเข้าเจ้าของเป็นโครงการใหญ่โครงการหรูเลยนะคะ ก็มีการออกมาพูดคุยถึงประเด็นนี้ เขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดช้ำของคนที่ซื้อบ้านราคาหลักล้านเมื่อเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part วัน เผยคลิปของเจ้าของบ้านหลังหนึ่ง เขาไปซื้อบ้านในโครงการบ้านจัดสรร โดยเพิ่งเข้าอยู่ไปสดๆร้อนๆเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมานั่นเอง แต่ว่าพอต้นเดือนก็คือวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ต้องเจอปัญหาเรื่องให้ซ่อมบ้านหลังใหม่ ถึงตอนนี้ก็ยังเข้าอยู่บ้านไม่ได้นะ เพราะว่าเจอทั้งปัญหาบ้านเป็นหลุมแล้วก็ดินทรุดลงไปเลยละค่ะ ผู้โพสต์เนี่ยระบุว่าทุกชาวบ้านโผล่อีก ซื้อบ้านราคาหลักล้านแต่ต้องมาปวดหัวกับปัญหาการแก้ไขซ่อมแซม ผู้บริโภคต้องมาแบกรับภาวะจำยอมแบบนี้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีมาตรฐานอะไรที่จะควบคุมดูแลให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้บริโภคหรือไม่ โครงการบ้านจัดสรรแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองขอนแก่นนะคะคุณผู้ชม เบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่ารับโอนบ้านไปแล้ววันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ก็เลยเข้าไปอยู่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม จากนั้นวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนก็เข้าซ่อมเลย จนตอนเนี้ยผมก็ยังไม่ได้อยู่บ้าน เจ้าของบ้านเป็นผู้ชายนะคะ เขาย้ำว่า ผมขอย้ำว่าซื้อบ้านมือหนึ่ง แต่สภาพตามที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ มันก็ดูเหมือนว่าบ้านมือหนึ่งหรือเปล่า พร้อมที่จะเข้าอยู่จริงๆหรือเปล่า ดูเหมือนมันยังไม่เสร็จนะคะคุณผู้ชม ซึ่งโครงการบอกว่า ต้องซ่อมนะ บ้านใหม่จะให้ผมซ่อมยังไง ซื้อบ้านไม่ได้อยู่ แถมต้องเป็นหนี้ผ่อนส่งอีก ผมควรจะทำอย่างไรดีกว่าคนคนหนึ่งจะทำตามความฝันของตัวเองได้สำเร็จได้ขนาดนี้ นี่คือบ้านหลังแรกของเรา เราก็ดิ้นรนเหนื่อยมาแค่ไหนกว่าจะได้มา เพราะว่าตอนนี้เราซื้อสวยทุกอย่างไม่มีที่ติตอนที่ซื้อนะเขาบอกอย่างนี้ พออยู่ได้ สี่ห้า วันเท่านั้น อาการทุกอย่างก็มา โอ้โห น่าเห็นใจนะคุณผู้ชม ฝันหลายๆคนอยากมีบ้านเป็นของตัวเอง เก็บเงินเก็บสตุ้งสตางค์กว่าจะได้นะคะ พอได้มาบ้านใหม่กลับไม่เป็นดั่งใจปรารถนาละค่ะ เขายังบอกบอกว่าเงินเดือนเนี่ยเราแทบจะไม่เหลือ แต่เราก็ยังมีความฝันว่าอยากมีบ้าน ทำไมเราถึงได้โชคร้ายขนาดนี้ เราจะมีการเผาพริกเผาเกลือขอสาปแช่งคนที่โกหกเรา คนที่ปิดบังเราว่าบ้านไม่มีปัญหา แล้วก็มีการโพสต์นะคะ ข้อความต่างๆขึ้นมา พูดถึงเรื่องของความทุกข์ใจนะคะ พูดถึงการสาปแช่งคนที่เขาเข้ามาโกหกถึงเรื่องนี้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอยากจะได้ยินแค่ตอนนี้โครงการยังไม่ขอรับพิจารณาในส่วนที่บ้านเป็นหลุม ดินทรุดก็ต้องรอไปอีก แล้วเมื่อไหร่เราจะได้อยู่บ้าน เขาพูดนะคะว่าแค่ได้ยินคำว่าตอนนี้โครงการยังไม่ขอรับพิจารณาในส่วนที่บ้านเป็นหลุมบ้านดินทรุดต้องรอไปอีก นี่แหละค่ะ ความเป็นเจ้าของบ้าน พอมีการโอนการอะไรแล้วก็รู้สึกทุกข์ใจหนักเข้าไปอีกนั่นเองนะคะ ตอนนี้เหนื่อยเหลือเกิน น่าเห็นใจจริงๆค่ะ ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับใครที่มีฝันอยากจะมีบ้านนะคะ ก่อนที่จะมีการตรวจรับบ้าน ก่อนที่จะเข้าอยู่บ้าน ยังไงก็ฝากเช็คให้ดีๆ ยังไงก็ขอให้ผ่านพ้นไปให้ได้นะคะ กับคุณพี่ท่านนี้ถึงปัญหาบ้านที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ